ตรวจจับใบหน้า แจ้งเตือนผ่านไลน์ รองรับ Dual WiFi และใช้ได้กับ Alexa Hey Google Google Assistant ถ้าวิจัยกันมาแล้วทำได้ขนาดนี้ Pixel Smart Series ก็มีมาตรฐานเทียบเท่ากับสินค้าที่จำหน่ายในตลาดยุโรปและอเมริกาแล้วล่ะครับ <laughs> คุณผู้ชมครับ ทั้งหมดนี้เกิดจากความตั้งใจที่ Pixel เนี่ยอยากจะให้ผู้ใช้ผู้ที่ตัดสินใจติดตั้งกล้องวงจรปิด ต้องการให้ได้รับประสบการณ์ที่ดีจริงๆฉะนั้นเรื่องนี้นอกเหนือจากความสบายไร้สายติดตั้งง่าย และผู้ใช้เขาต้องการอะไรอีกล่ะครับ Smart Outdoor นะครับโอ้มีความสามารถในการจับการเคลื่อนไหวยามวิกาลด้วย Spotlight คู่สว่างวาบขึ้นมาเลย อีกทั้งความสามารถในการส่งเสียงไซเรนเสียงดังนะครับ ผู้บุกรุกก็กระเจิงสิอย่างนี้ นั่นก็คือ Smart Doorbell อันนี้เป็นกริ่งพร้อมกล้องในตัว สามารถรับสายเข้าได้ แล้วก็พูดคุยกับคนที่กดกริ่งผ่านแอป Pixel Home ได้เลย
สวัสดีครับ เอาของให้คุณเชษฐ์ครับ
อีกรุ่นก็คือ Smart AI หมุนได้ 350 องศา ภาพกว้างพิเศษ Wide Angle รวมทั้งมีระบบจดจำมุมกล้องผ่านภาพถ่าย กดปุ๊บ กล้องเคลื่อนปั๊บ อัตโนมัติกันในปุ่มเดียวเลย Pixel Smart Series สร้างขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาคลาสสิกของวงการกล้องวงจรปิดคืออะไรครับ วันดีคืนดีเกิดเหตุขึ้นมากล่องเจ๊งซะงั้น ถูกโจรกรรมหายถูกทำลาย ตรงนี้นี่แม้ว่าจะสูญหายไป ยังคงมีการจัดเก็บบนคลาวด์นะครับ ซึ่งคุณสามารถจะดึงเอาภาพเหล่านั้นกลับมาเป็นหลักฐานได้เหมือนเดิม ซึ่งแน่นอนครับ จะต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม Hey Google Hey Alexa คุณสั่งกล้องด้วยเสียงได้ Alexa show me the outdoor ถ้าคุณอยากดูเมื่อไหร่ คุณก็แคสออกจอทีวีในบ้านไม่ว่าจะกี่จอได้เลยครับ